มาก่อนเลยหมายเลขสี่สิบห้าครับ ชัยวัฒน์ สมสวย เฟิร์สขับคันนี้อ่ะ
ไม่น่าใช่เฟิร์สนะ น่าจะเป็นเฟิร์สสมัครให้มั้ง
อ๋อ ทีทีกราชครับ คันนี้ผมยังไม่มีข้อมูลนะครับเพราะว่า มันมาซ้อมก็เรียกว่าลองอะไรหลายอย่างกันอยู่ เมื่อกี้ไม่ทราบว่ามีปัญหาหรือเปล่า นักแข่งบอกให้ปลดตะขอที่ล่มครับ มาดูกันครับคันนี้ ในรุ่นนี้ครับเวลาจะต้องต่ำกว่า เก้าจุดหก วินาทีครับ รับแค่ แปด คันเท่านั้น จากผู้สมัครทั้งหมด สิบสอง คันในรุ่น Pro โฟร์ อ้าว ไปต่อได้ไหม ได้ครับ ออกตัวไม่ดีครับสะดุด ถ้าออกตัวได้นี่เรียกว่าลองระบบแล้ว ว่าในส่วนอื่นๆเกียร์อื่น ระบบขับเคลื่อนเป็นอย่างไรครับ ถือว่ารันแรกนี่ ไม่ได้เวลาครับ ไม่ได้เวลาตัดตัว